สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการ เปลี่ยนซีลเกียร์ครับ น้ำมันเกียร์เข้า ไฟวีนเปื้อนหมดเลย วิธีการถอดเปลี่ยนซีลครับเราจะเปลี่ยนซีลปลายเกียร์
มีอะไรบ้างเชฟ
อันนี้ผมยกลงมาแล้ว ไดฮัทสุ ถอดน็อตรอบๆ
แค่น้อยใจที่เธอไม่น่ามาหลอกกันคงเห็นว่าฉันมันเป็นแค่ของตายจะโทรไปก็กลัวเธอจะไม่รับสายก็ทิ้งไป หรือทิ้งไว้ เป็นมิสคอ
ฮะ
คิว ที่จะสูบ
คิวจะสูบโอ้ตายลูกพี่กูนี่ว่ามึงนึกว่าข้อแห้ง โอ้ มันนี่คิวจะสูบเราได้บาทนี่
คนบ่สูบยาเนาะเฮ้ย
แค่น้อยใจที่เธอไม่น่ามาหลอกกันคงเห็นว่าฉันมันเป็นแค่ของตายจะโทรไปก็กลัวเธอจะไม่รับสายก็ทิ้งไป
ถอดน็อตรอบๆฝาหน้า
หรือทิ้งไว้ น้อยใจที่เธอไม่น่ามาหลอกกันคงเห็นว่าฉันมันเป็นแค่ของตายจะโทรไปก็กลัวเธอจะไม่รับสายก็ทิ้งไป หรือทิ้งไว้
เดี๋ยวไงมันขึ้นมา นั่นแหละตัวนี้ครับมันเปียกน้ำมันรั่วออกมาเราจะเปลี่ยนซีลด้านใน นี่น็อต นี่
เท่าไหร่10บ่
12น็อตเบอร์12ซีลมันอยู่ด้านใน
ใครมีความหมายในใจ ของเธอ ใจหนอฉันปวดร้าว มองฉันอย่าเมินเฉย ใจ
นั่น มันไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็นี่ เอาสามตัวเนี่ยคลายดิ คลายมาดูทีเรารูดิ มีสปริง มีลูกปืน ดึงขึ้นลำบนหลังคา มีปะ
ไม่ใช่
นั่นเด้สปริงนะงัดมันเอามันออกมามันเอลองเทออกมาดิ ออกปะ ออกมาแล้ว ถอดทั้งสามตัว
มันก็บ่ให้ถอดเบิดเลย
เอ้ยเรายังไม่เคยถอดเราต้องถอดทีละรู
อืม
<laughs> ที่ถ่ายทำนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเอาไว้ตอนประกอบได้กลับมาดูคลิป
เอาหมุนอะไรออกบ้างนี่
<laughs> เออ
มันมีตัวเดียวเหรอเด้อ
ตัวนึง
โอ้เบิ่งตากแดดหน้าแดงเบิดอะ
ดีๆดีๆ เอาไอ้ สปริงมันออกมาก่อน อีกตัวนึง พอ เดี๋ยว ค่อยๆป๊อกๆมันออกมาดิ ค้อน จ้าง ใส่ควงแบนมาด้วย อย่าไปกลัวมันดิอย่าไปตีตรงน็อตมันน็อตเข้าไหมล่ะ เบาข้างล่างก่อน ไอ้อ้อมหมุนไป
อ้อม ขาใจอ้อม
หมุนไป ตีให้มันรอบรอบ หมุนมา ถอดแบบระวังที่สุดพระเอก ไม่เหมือนเครื่องยนต์ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเกียร์
โอ้
ก็น้ำมันเดี๋ยวต้องทำ
ผมไม่ถนัดเรื่องเกียร์ ไม่งั้นผมไม่ถ่ายทำให้ดูหรอกตอนประกอบกลับไปดูคลิป
อันเนี้ย
นะ เอาตั้งไหนบ่ นั่นแหละค่อยๆเอาน้ำมันขึ้นมา
ขาซีด
หืม
ขาซีด
เป็นในนั้นหมด
มันมีน็อตก็ไปถอนบอกอยู่บ่
เดี๋ยว
มีตัวไว้น็อตนั่น
มันคือหยังกัน
ไอ้นั่น เดือยเฉยไม่มีผล อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอาลงมาใหม่เอาลงมา เอาลงมา เปิดตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
ลองดู ดูจุดที่มันอยู่
นึกถึงเธอบอกกับฉัน มีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราไปจากกัน ได้ วันนี้
คล้ายๆมันหลุดแล้วล่ะ เวลาเขาเอาเข้าขัดแล้วมันก็ เขาจะบ่หมุนรอบให้อีกคือจั่งใด
เธอไปไหน
ตัวนี้
เราจะรู้ เธอคงจะเหงาแคว้งคว้างคงเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายยังเหลือก็เพลอ
มีลูกปืนปะ
อืม
เอาลูกปืนมา
ไปแล้วไม่มีหวนคืน
จะหายมันจะหายลูกปืนอะ ขัดเองเลย เดี๋ยวสปริงมัน อ๋อสปริงก็มาอยู่อย่างนี้
กลับมา ไม่มีแม้เสียง วันนี้คนที่เรารักเมื่อจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้